9 2 1 3 1เฮ้ยอะไรวะ4 1
กาก
เบาสิ
11ลูกนะ พี่บิ๊ก11แต้มนะ
เฮ้ย 2 5เบาอีก 2 6เฮ้ย3 6ใช่อะไรวะ
อะไร37เหรอ
7 3 8 3เฮ้ย 9 3เราไม่ถูก 13
ตั้งสูงทำไมล่ะ
4 10เฮ้ยปฏิดาจริงๆนะ11 14 11 4
เกมแล้ว
12 4เฮ้ยไม่ใช่5 12 6 12ครับเออจริงถือว่าต่อ
ต่อ
3 3 5
มันไม่รอบๆมึงอะ
14 5จะเปลี่ยนทาง5 5เฮ้ย6 5อารมณ์เหมือนในปลาที่เลย66ไม่6 65ลงนะ75 85ต่อ95 10 5
เริ่มเสีย
11 15
พี่บิ๊กแม่งกากว่ะ
ต่อ11
ไอ้เหี้ยสองลูก
สองลูกแล้ว
บวก
11 15
11 16
เอาเลย
เมื่อกี้พี่บิ๊กได้แต้มเนี่ย11 11 17
ลูกไม่น่าจะลงเลย
11 18
สามลูกแล้ววะเฮ้ย19 11เดี๋ยววะ 12 18
โอ๊ยแน่นอน
19
ใช้19ไม่ใช่20อ่ะ
9 28เลย ไปย้อนดูเทปได้20
ดีอ่ะดูความพ่ายแพ้ครับ
ลงท้ายครับ เดี๋ยวจะไม่ยกเวทแล้ว เยี่ยม แพ้ในหมดรูปแบบ